ว่าที่จะปล้นล้านทอง
เอ้ยพี่ก็อยากจะบอกให้หนูได้รู้ ว่าคนหน้าตาอย่างพี่นั้นไม่ใช่คนที่แม่งเจ้าชู้โอ้โอ้ไม่ใช่คนที่แม่งนั้นเอาแต่มอการงานไม่เคยจะทำไม่ใช่นิสัยของพี่นะน้องน้องเธออย่าใจร้ายเธออย่าใจดำกับ
เอาก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม WMOD นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเข้าเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ จากเซิร์ฟไทยของเราเข้าไปที่เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับทุกคน เอาละครับ แบบไม่ต้องใช้ VPN หรืออะไรเลยนะครับ เข้าไปจากในตัวเกมของเราเลย เข้าไปในตัวเกมที่เราโหลดมาใน Play Store ไทยเลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ นี่เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่เปลี่ยนภาษานะครับ แล้วให้เรากดที่อินโดนะครับ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับ ทุกคน อินโดนะครับ หลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทุกคน ให้เรากดออกนะครับ กดออกแล้วปัดทิ้งเลยนะครับ ทุกคน เออ แล้วเราก็เข้าเกมนะครับ กดเข้าเกมเลย ผมจะสอนแบบไม่ตัดคลิปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะครับ ตอนนี้ก็รอกันไปก่อนนะครับทุกคน ให้ดูที่คลิปกลางๆนะครับ คลิปกลางๆมันสำคัญนะครับ ทุกคนอย่าเลื่อนผ่านนะครับ ให้ดูจนจบคลิปนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โห ยังเช้าเลยครับ ทุกคนตื่นมาก็ ทำคลิปเลย มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากดล็อกอินเลยนะครับ ทุกคน ล็อกอิน อย่าลืมนะครับว่า มันต้องได้เล่นใหม่นะครับ ผูกบัญชีเล่นใหม่เท่านั้นถึงจะเล่นได้นะครับเซิร์ฟอินโด ถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยมันก็จะกลับมาเซิร์ฟไทยนะครับ ให้เราใช้ ภาษาอินโดอยู่แบบถาวรเลยนะครับ ถ้าอยากจะอยู่ แต่ถ้าไม่อยากอยู่เราก็ล็อกอินออกมาแล้วเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ นี่ทุกคนจะล็อกอินทางไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะล็อกอินทาง Google นะครับ กดเข้าไปนะครับ หลังจากเข้ามาเราก็เลือกเอาเลยครับ หรือเราจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ ทุกคน ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ ตั้งมานะครับ มาตรงนี้เราก็กดเลยนะครับ นี่มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกอินโดนะครับ ทุกคนเลือกอินโด แล้วเราก็กดโอเคนะครับ โอเคเราเข้าไปเลยนะครับ เซิร์ฟอินโดอ่ะมันจะให้เราเล่นก่อนนะครับเล่นหนึ่งตาก่อนนะครับทุกคน เออมาถึงตรงนี้เราจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับทุกคน กดเข้าไปเลย นี่มันก็จะให้เราเล่นหนึ่งเกมก่อนนะครับผมก็จะเข้าไปแล้วกดออกเลยนะครับ แต่ให้มันเข้าไปถึงเกมก่อน ผมจะไม่ฆ่าตัวตายแล้วนะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับนี่ก็คือบอทของอินโดนะครับ นี่คือบอทของอินโดหมดเลย โอ้โหมันมีผู้เล่นใหม่ด้วยเหรอ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ ผมจะไม่ตัดคลิปเลยนะ ผมจะเล่นไปแบบยาวๆไม่ใช่ไม่ไม่ จะทำคลิปไปแบบไม่ตัดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนมั่นใจว่ามันเข้าได้จริงๆนะครับทุกคนเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ สอนเข้าเซิร์ฟเวียดนามหรือเซิร์ฟอะไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับผมจะมาสอนเข้านะครับแล้วถ้าใครอยากให้ผมเล่นเซิร์ฟอินโดดูก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับคลิปหน้าผมคลิปหน้าผมจะมาเล่นให้นะครับ เอาคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยที่เพื่อที่จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ก็ Goodbye sex very good.